ผมว่าใครที่ไถฟีดดาบพิฆาตอสูรช่วงนี้ก็จะเห็นอยู่หนึ่งดราม่าที่กำลังเป็นประเด็นโลกออนไลน์ โดยดราม่านั้นก็คือประเด็นเรื่องป้ายดาบพิฆาตอสูรของประเทศไทยนั่นเอง มันเป็นยังไงหรอ มาฟังดูกัน โอเค เรื่องมันเกิดขึ้นจากที่มีทวิตเตอร์ตนหนึ่ง อยู่ๆก็ได้เอาป้ายของดาบพิฆาตอสูรของจังหวัดยะลาได้เอาไปโพสต์ในทวิตเตอร์ตัวเองและเขียนว่าป้ายโปรโมท ดาบพิฆาตอสูรในประเทศไทย แล้วใส่รูปอิโมจิเป็นรูปร้องไห้ ซึ่งมีเจตนาเป็นเหมือนล้อเลียนอย่างนี้ ซึ่งจากโพสต์นี้ก็ทำให้มีคนบางส่วนได้เข้าไปล้อเลียนเกี่ยวกับงานภาพของดาบพิฆาตอสูรที่มันไม่เหมือนกับต้นฉบับเลย ซึ่งจากประเด็นนี้ทำให้มีเหล่าทวิตเตอร์ทั้งหลายมาถกเถียงกันเป็นอย่างมาก แต่อย่างน้อยก็ยังมีคนได้ออกมาให้การปกป้องกับภาพวาดเหล่านี้ เช่นนายคนนี้ ที่กล่าวไว้ว่า โอเค เข้าใจแล้ว 555 พวกคุณหัวเราะกันใหญ่เลย เพราะมันดูแปลกๆ เหมือนจะมาจากประเทศที่ล้าสมัย แต่โปสเตอร์ที่วาดมือหายากนะ โรงภาพยนตร์เล็กๆ แถวบ้านไม่ใช่เครือใหญ่ๆในเมืองก็ยังคงเป็นความคลาสสิกไว้ ส่วนศิลปินน่ะเหรอ คงจะเป็นคนแก่ๆแหละ คนที่เห็นคุณค่าของศิลปะคงจะชื่นชม ไม่ใช่หัวเราะแบบเหยียดเชื้อชาติ ซึ่งคนที่โพสต์ทวิตเตอร์นี้พูดถูก เพราะว่าคนที่วาดภาพนั้น ชื่อว่าช่างหมุกหยง โดยเขานั้นอายุได้ 90 ปีแล้ว และเขาก็ไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับดราม่าหรอก เพราะช่างก็เปิดใจว่าไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ต ไม่ได้เล่นโลกออนไลน์มากเท่าไหร่ แต่ว่าจากประเด็นดราม่านี้ก็ทำให้ฝั่งโรงหนังฝั่งจังหวัดระยานั้น ก็ได้เอาป้ายหลังนี้ออกไปและเอาป้ายอื่นมาแทนที่แทน ซึ่งก็บอกเลยว่ามันน่าเสียดายมากๆ ส่วนจากเหตุการณ์ครั้งนี้จากดราม่าที่ผ่านไปครั้งนี้ผลกระทบนั่นเหรอ คือจากเพจ Twitter เพจเดิมก็ได้ออกมาทวิตว่าตนนั้นขอโทษ และก็ได้ไล่แอดมินคนนั้นออกไปที่เรียบร้อยแล้ว จากเหตุการณ์นี้มันก็แสดงให้เห็นว่าโลกออนไลน์นั้นบางทีมันประสาทแค่ไหนกัน